อ่าครับผมก็สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับแซบได้แซบดีครับผมวันนี้ก็ นัวๆครับนัวๆอืมยำมะม่วงนัวๆมาครับมา อย่าพูดเยอะ อืม มันได้ใจจริงๆ อืม
เดี๋ยวถ้วยพี่ไว้อันหนึ่งพี่พี่ ถ้วยพี่ไว้อันหนึ่ง
อืม อ่ะ ทั้งคำเลยวะ อืม อืม ขอติดตามครับกดติดตามไปด้วยครับอืม อืม ครับ อืม อืม เนาะ ฝีมือเหมือนเดิม อืม เออครับ ฝากกดติดตามแซ่บได้แซ่บดีด้วยนะครับ ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ